สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มดูดวงให้กับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภก่อนเลยนะคะ เป็นคอนเซปต์ใหม่ของเตยเองนะคะ ก็คืออยากจะ ให้เพื่อนๆที่เกิดเดือน นั้นนะคะ นั้นๆนะ ได้ ดูดวงก่อนเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดกับเพื่อนๆนั่นเองนะจ๊ะ โอเค วันนี้เราอยู่กับเพื่อนๆราศีพฤษภนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ เราจะมาดูดวงให้ทุกคนนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การงานการเงินก่อนเลยนะคะ ราศีพฤษภค่ะ ขอไพ่ให้คุณเจ็ดใบนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีพฤษภ การงานการการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอเจ็ดใบนะจ๊ะ มาค่ะ การงานการเงินนะจ๊ะ ใบแรก โอ้ Two of Cups เลยนะคะ uh, Knight of Wands Eight of Wands ค่ะ Four of Wands ค่ะ Nine of Wheels uh, The Empress แล้วก็ Ace of Wheels นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ พฤษภคะช่วงนี้นะคะ คุณดูจะ ค่อนข้างสุขใจทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการทำงานหาเงินเนาะ เพราะว่าดูแล้วคุณน่าจะได้ ได้พลังงานดีๆมาจากคนรัก หรือมิตรภาพดีๆจากเพศตรงข้ามนะคะ เข้ามาเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงสนับสนุนนะคะ ให้คุณเนี่ยมีกำลังกายกำลังใจในการทำงานนะจ๊ะ อืม ดูแล้วนะคะ สิ่งที่อยากจะแนะนำเนี่ยนะคะ ก็คือการที่จะต้องใส่ energy ใส่ไฟนะคะ ในเรื่องของการทำงาน active นิดนึงนะคะ อาจจะออกกำลังกายด้วยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายของคุณเนี่ยฟิตพร้อมนะคะ ที่จะไป ทำในเรื่องของการงานให้มันแบบว่าก้าวหน้ามั่นคงมากขึ้นนะคะ ดูแล้วแนวโน้มดีมากเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คนใกล้ชิดนะคะ คนรักครอบครัวเนาะสนับสนุนคุณในเรื่องของการงานดีมากเลยนะคะกำลังใจเต็มเปี่ยมนะคะ ส่วนลูกน้องบริวารเพื่อนฝูงอะไรต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ยก็แบบ มีความสุขกับการทำงานมากๆเลยนะคะ ทำงานแล้วก็เห็นตัวเงินด้วยนะคะโอ้คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำงานด้วยตัวของคุณเองนะ ดูแล้วอะ ทำแล้วก็จะได้ดี ทำได้ดีด้วยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขใจนะจ๊ะ เอ่อดูแล้วนะคะ ปัญหาที่จะเป็นแนวโน้มเนี่ย ดูน่าจะมาจากการที่คุณเนี่ยคาดหวังอะไรมากจนเกินไปว่าจะต้องแบบทุกอย่าง perfect นะจ๊ะ เอ่อเงินทองทุกสิ่งอย่างความสุขสบาย เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย ความเป็น perfectionist ของคุณเนี่ยนะคะ เอ่อบางทีมันเยอะมากไปจนมันแบบว่าทำให้ตัวคุณเป็นทุกข์เองหรือเปล่า อันนี้ต้องถามตัวคุณเองด้วยนะจ๊ะพฤษภนะ อืม แต่ดูแล้วนะคะ แนวโน้มของในเรื่องของการงานการเงินดีมากเลยนะคะ คุณจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนนะจ๊ะ อืม น่าจะได้มีโอกาสในชีวิตนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ ฐานะที่มั่นคงขึ้น การงานที่มั่นคงขึ้น เห็นตัวเงินมากขึ้น ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชาวพฤษภนะคะ โอเคนะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่เรื่องของความรักเลยนะคะ คนโสดนะ คนโสดราศีพฤษภนะคะ ในช่วงของเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนโสดราศีพฤษภค่ะ ขอไพ่ให้คุณสิบใบนะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างไหนมาดูซิ มาค่ะ ใบแรกนะจ๊ะคนโสด โอ้ Four of Wands The Magician The Chariot นะคะ The Hermit Nine of Wands Queen of Wands อ่า Ten of Cups ค่ะ Queen of Cups ค่ะ Six of Wands แล้วก็ปิดท้ายด้วย Queen of Swords นะคะ อืม โอเค สิ่งที่ผ่านมานะคะ Nine of Wands กับ Ten of Cups นะคะ อืม คุณเนี่ย ในกรณีของคนโสดและไม่ได้ไปพบเจอใครที่ที่มีพันธะเนาะเออก็จะประมาณว่าตัวคุณเนี่ยเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานนะคะแล้วก็ลังเลนะคะว่าว่าเองสิ่งที่ทำอยู่นะคะมันมันมันจะไหวไหมมันจะทำแล้วมันเสร็จสมบูรณ์ไหมหรือว่ามีความคาดหวัง มากเลยกับการที่จะทำงานตรงนี้ให้มันประสบความสำเร็จแล้วก็เอาไป support ครอบครัวคนรักของคุณอะไรแบบนี้นะคะคนโสด หรือว่าคุณเนี่ยไปเจอกับ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะเขามีครอบครัวอยู่แล้วเขามีคนรักของเขาอยู่แล้วหรือเปล่านะคะแล้วตัวคุณนะก็ค่อนข้างที่จะลังเลว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะเพราะว่าการการกระทำของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ชัดเจนกับคุณเลยนะคะอืม ปัจจุบันนะคะดูแล้วนะคะตัวคุณนะค่อนข้างที่จะโอเคเริ่มอยู่ได้ happy มั่นคงแล้วแหละในเรื่องของการงานนะคะจิตใจเนี่ยเหมือนว่าอยากจะทุ่มเทให้กับการงานซะเหลือเกินนะคะอืมตัวเขาเนี่ยเหมือนปลีกตัวนะคะไปอยู่คนเดียวหรือตัวคุณเองอ่ะคุณก็แบบแยกตัวออกมาจากเขาอะไรแบบนี้นะคะแต่ถามว่ายังคิดถึงกันไหมก็ดูแล้วก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะคือถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะกลับมากับอะไรอย่างนี้นะคะเอออยากจะได้กลับมาสานสัมพันธ์ต่อนะคะแนวโน้มนะคะพฤษภนะคนโสดในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเตยว่านะมันจะได้มีการแบบ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะกับความสัมพันธ์ที่คุณเคยมีมานั่นแหละเออไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่มีพันธะมีภาระหน้าที่หรือว่าเป็นคนโสดจริงๆอะนะเออดูแล้วนะจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยมี action มีอะไรอย่างเงี้ยตัวเขาก็ดูจะพุ่งตัวเข้ามาตัวคุณเองก็อยากจะเคลียร์เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะเออคุณอาจจะมี action เองด้วยซ้ำนะคะที่จะแบบว่าเออจะเอายังไงพูดคุยตกลงกันอะไรเงี้ยคุณค่อนข้างที่จะไฟลุกทีเดียวนะคะเออแล้วดูแล้วว่าน่าจะเคลียร์กันจบแต่เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเนี่ยเอ่อเริ่มเริ่มที่จะเห็นค่าของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ชัดเจนยังคงไม่ให้ความสำคัญกับคุณยังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้และยังไม่สามารถที่จะตัดในสิ่งที่เขาควรจะต้องตัดออกไปคุณก็ไม่เอาเขาอืมคุณเป็นคุณจะกลายเป็นเด็ดขาดไปเลยนะคะในช่วงของพฤษภาคมนี้นะอืมราศีพฤษภเรียกได้ว่ามีไฟนะคะไฟลุกมากแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะของขึ้นละนะในช่วงของพฤษภาคมนี้นะเออไฟไฟมาลมมานะจ๊ะไฟลุกโชติช่วงทีเดียวนะคะเพราะคุณนะเริ่มที่จะเห็นค่าของตัวคุณมากขึ้นแล้วในช่วงปัจจุบันที่เป็นอยู่นี้นะอืมถึงแม้ว่าคุณจะคิดถึงเขาก็เหอะแต่คุณก็สตรองพอสมควรเหมือนกันอืม เลิศนะจ๊ะสำหรับ พฤษภนะ โอเค ไหนเรามาต่อกันในเรื่องของคน มีคู่นะคะ มีคนคุยนะ คบหาดูใจกันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันนะคะ พฤษภ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอสิบใบนะคะ มาค่ะ พฤษภคนมีคู่มีคนคุยนะจ๊ะ Seven of Cups ค่ะ อืม Five of Cups Ten of Wheels อืม Three of Wands Two of Wheels นะคะ King of Wands ค่ะ อืม Two of Wands อืม Wheel of Fortune ก็มา อ่า Page of Wands ปิดท้ายด้วย Page of Wheel โอเค แนวโน้มค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะพฤษภนะ โอเค ที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตคุณนะพฤษภมีคู่มีคนคุยนะคะ เป็น Two of Wheels Two of Wands คนคนนี้นะจ๊ะ ไปไปมามาไปไปกลับกลับนะคะ หรือตัวคุณเองพยายามที่จะพับประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันไปรอดกันมา เนิ่นนานแล้วนะคะ เอ่อ จะไปก็ไม่ไป จะไปก็ กลับมาคุย อะไรแบบนี้ พอจะไป พอ ลังเล ก็มากลับมา action มันจะมีอยู่อย่างเงี้ย วนๆวนๆนะจ๊ะ เออ ประมาณนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ดูแล้วคุณน่ะค่อนข้างที่จะเหมือนมา ดึงดึงพลังของตัวเองกลับมาแล้วนะคะ มีสิ่งที่คุณอยากจะมุ่งหน้าทำนะคะ ดูแล้วจะเป็นเรื่องของการงานเนาะเอ่ออะไรต่างๆที่อยู่ในหัวคุณเนี่ย คุณคุณพยายามที่จะโฟกัสมันอยู่ในตอนนี้นะคะ ถามว่าใจเนี่ยคิดถึงไหมนะคะ มีนะ เอ่อรู้สึกแป๊บๆตะวันใกล้จะตกดินทีไรเนี่ยใจมันหวิววิวตลอดอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เออ คิดถึงเขานะคะ แล้วก็เสียดายความหลังอะไรต่างๆ ที่มันเคยแบบว่า เอ่อไม่ชัดเจนหรือว่ามันมันมัน มันมีการกระทำอะไรที่มันไม่ค่อยดีต่อใจอะไรแบบนี้นะคะ แต่คุณก็พยายามนะที่จะมองหาความสำเร็จความก้าวหน้าในชีวิตพอสมควรนะคะ ดูแล้วอยากจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นเรื่องของบาปบุญในอนาคตนะคะ คือถ้าใช่ก็วนกลับมาละกันอะไรประมาณนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะปล่อยวางทีเดียวนะคะ อืม ดูแล้วนะคะพฤษภนะ เอ่อในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ พฤษภนะ คนมีคู่ เตยว่านะ จะได้กลับมานะคะ กลับมาเลยแหละ พูดคุยปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ แนวโน้มค่อนข้างดีนะคะ ได้คุยได้ปรับความเข้าใจคือไม่เขาแล้วก็คุณนั่นแหละ ที่จะแบบ action นะคะ แบบอย่างชัดเจนเลยตัวเขาก็ให้ความชัดเจนกับคุณ แล้วตัวคุณเองก็จะดูแล้วน่าจะมีข้อเสนอข้อแม้อะไรต่างๆ พูดคุยกันกระทำอะไรกันนะคะ เพราะคุณเองค่อนข้างที่จะเด็ดขาดขึ้นอะไรแบบนี้นะ เออ แล้วก็ดูแล้วเขาก็ยินดีที่จะให้ความชัดเจนกับคุณด้วยล่ะนะคะ น่าจะมีกิจกรรมอะไรร่วมกันนะคะ อะไรที่มันดีต่อใจนะคะ อาจจะชวนกันไปเที่ยวนะ แล้วก็อาจจะมีการมอบของอะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นคำพูดคำจาการกระทำที่ค่อนข้างที่จะหนักแน่น แล้วก็เน้นไปที่เรื่องของความสบายใจนะคะ เอ่อ เน้นไปที่ว่ามันไม่ใช่คำพูดลมๆแล้งๆลอยๆและตอนนี้นะคะ เออ มันเป็นเรื่องของการกระทำแล้วก็ความหนักแน่นในความสัมพันธ์มากขึ้น อ่า ดูแล้ว เอ่อ แนวโน้มนะคะ สำหรับพฤษภคนมีคู่นะ เดือนพฤษภาคมนี้ค่อนข้างที่จะเลิศทีเดียวนะคะ ก็ congratulation ด้วยนะจ๊ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับพฤษภนะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อืม ยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ อย่างที่บอกเนาะ มันเป็น general reading นะคะ มันก็อาจจะมีพลังงานที่สลับกันในด้านฝั่งเขาและคุณบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้นะจ๊ะ แล้วก็ Happy Birthday ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะจ๊ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขสมหวังทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรักกันทุกคนนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ